เป็นไงบ้างวันเนี้ยสอบวิชาอะไรนี่เนี่ย
Database อาจารย์โซจุนโคตรยากเครียดเครียด
ทำ ทำไม่ได้เหรอ
ทำไม่ได้
แล้วพี่ตุ๊กอะ
อืม
ทำได้ไหม
โอ้ยไม่รู้เรื่องเถอะจักออกอะไร
อ้าว
ไอ้ที่อ่านนะไม่ได้ออกนะ ที่ออกนะ ไม่ได้อ่าน
เออ
ลองเกะดีกว่าปะอันเนี้ย
จะจะดีเหรอ
เกะดีวะ
ไม่เอาพรุ่งนี้สอบ analysis
ฮะ
เฮ้ย
analysis ไอ้ดิวอี้ดิวเออร์เนี่ยไม่ได้อ่านเลยเนี่ย แอ แอล ซี เนี่ย
โอ้ยไม่เยอะหรอก
เออ
ไม่เอา
ชั่วโมงเดียวน่ะ
ไม่
ของเกะ
ไป
ไม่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 
ของเกะ ของเกะ
บัวลอยเจ้าเพื่อนยากทำไมจากมาเร็วเกินไป บัวลอยไม่อยู่ที่ไหนเคยรู้บ้างไหมโอ้คิดคำหนึ่งเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
บิวกันไงบิว เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เขาจะอ่านหนังสือ
ทำไม ทำไมน้องเกะดี
บอบอไป
ฮัลเลฮัลเลวังกาเฮฮัลเลฮัลเลวังกาจินนี่จ้าจินนี่จ้าออกมา เฮฮัลเลฮัลเลวังกาเฮฮัลเลวังกาจินนี่นะจะมานะ
แล้วถ้าเห็นน่ะ
เห็นใครเห็นใคร
เห็นแก
ถ้าเห็นที่ฮิปล่ะ
เออ
โอ้ยมันเอาตีนมาถีบหน้ากูเลย
ควักหัวใจออกมาเอาออกมาพิสูจน์
มึงเห็นอะ
อะไรนะเอาใหม่สิ
เอาตีนมาถีบหน้ากูเลย
เออ
ซูมหน้ามันด้วย
ถ้าเห็นกูไปเอาตีนมาถีบหน้ากูเลย
อ่ะอ่ะ ถ้าเห็นไปแล้วทำไมนะ
เอาตีนมาถีบหน้ากูเลยเออ
เพราะแค่เพียงคำพูดไม่พอ ควักหัวใจออกมา ออกมาให้พอแล้วค่อยคุยกันต่อ ควักหัวใจออกมาเอาออกมาพิสูจน์เพราะแค่เพียงคำพูดไม่พอ ควักหัวใจออกมาเอาออกมาให้พอแล้วค่อยคุยกันต่อขอจะดูหน่อย
ผู้ชายเป็นอาหาร แล้วอันธพาลในยามราตรี ข้าคือยมทูต และตัวเธอ ไปไป ไปลงนรกซะเธอที่รักฉันจะลงโทษเธอ ไปไป ไปลงนรกซึ่งเธอที่รักฉันจะลงโทษเธอ เวลาของเธอหมดแล้ว ไปไป ไปลงนรกซึ่งเธอที่รักฉันจะลงโทษเธอ
ว่าไง
ไปไป ไปลงนรกซึ่งเธอที่รักฉันจะลงโทษเธอ
ว่าไงนะ
เวลาของเธอหมดแล้
แล้ว
ว
นี่คือห้องปฏิบัติการสีทองสีหาพงษ์ เมื่อเราเข้าไป เราก็จะพบกับไม่ว่าจะเป็นอาจารย์นักศึกษา และพวกมานั่งตากแอร์ฟรี ส่วน ทางด้านขวามือ เมื่อมองไป ก็จะเป็นโต๊ะของพี่พร พี่พรที่ทุกๆคนเคารพรัก โดยความสดใสของแกแต่เอ๊ะนั่นนั่นไม่ใช่พี่พร และเมื่อเราเดินเข้าไป ทางด้านซ้ายมือ เราก็จะพบกับ โต๊ะคอม พิมพ์งาน เล่นเฟซบุ๊กนั่นนั่งหน้าสลอนนั่นน่าจะเป็นเฟซบุ๊ก และตรงเข้าไป จะเป็นห้องของอาจารย์ ซึ่งห้องแรกก็คือห้องอาจารย์ สมเพชร จุลบุตรี ซึ่งเป็นอาจารย์ที่สอนเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ต่างๆนานาของเรา เราทุกคนรักแกมาก และเมื่อเรามองไปเรื่อยๆถัดไปนั้นคือ นั่นก็คือ ห้องสมุดของเราชั้นหนังสือ ซึ่งมีความรู้มากมายอัดแน่นอยู่ เงยหน้าขึ้นมาใหม่ยิ้มเหมือนเดิม และเมื่อไป มองไปทางด้านนั้น มีนักศึกษากำลัง ค้นคว้าหาความรู้ อืมแยกเป็นหมวดหมู่ให้ทุกๆคนได้ ศึกษาค้นคว้าได้ ยังยังเถียงกับเพื่อนไม่เสร็จ ยิ้มแย้มแจ่มใสนี่แหละนักศึกษาสารสนเทศ ใส่หนังสือไม่ได้ ถือไว้เหมือนเดิม เครียดนิดนึง ตกใจ เตรียมกันไม่ดีอันนี้ เอาใหม่ เดินหนีไป บอกไม่ ส่วนใหญ่ทางด้านนี้จะมีคนเยอะมากที่สุดเพราะว่า เป็นที่ที่นักศึกษาสารสนเทศศาสตร์ มักจะมา นั่งดูทีวีนั่งกดโทรศัพท์ ตากแอร์ บางคนก็มานอนหลับ น้ำลายหยดย้อยกันเลย มีความสุขกันนั่นหัวเราะเวอร์อีกแล้ว มีความสุขทีวีไม่เปิดแต่มีความสุข กดเปลี่ยนช่องด้วย ทีวีก็ไม่เปิด อ้าวโมโหกันเปลี่ยนช่อง แย่งช่องกันดู แต่ทีวีไม่เปิด อืม จบ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราก็จะมาพูดคุยกับน้องๆ ให้น้องๆ ได้ร่วมอวยพรกล่าวคำอวยพรเล็กๆ น้อยๆ ให้กับพี่บัณฑิตที่จบไปนะคะกำลังจะรับปริญญาในเร็วๆนี้นะคะ โดยเริ่มที่น้องคนแรกเลยละกันค่ะ
ค่ะสำหรับพี่ๆที่กำลังจะรับปริญญานะคะ กุ้งก็ขอให้พี่ๆนะคะ มีความสุขมากๆ มีอนาคตที่สดใส แล้วก็ชีวิตประสบความสำเร็จดังที่พี่ตั้งใจไว้ค่ะ พวกเราจะเป็นกำลังใจให้นะคะ
ต่อไปค่ะ
ค่ะ คือนุกนิกนะคะก็ขอให้พวกพี่ๆบัณฑิตนะคะ ไอ เอส รุ่นที่เจ็ดใช่ไหมคะ มีความสุขมากๆค่ะ แล้วก็สุขภาพแข็งแรง มีงานดีๆทำเงินทองไหลมาเทมา ไม่มีโรคภัยมาเบียดเบียน ค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ พวกเราสามคนก็ขอลาไปก่อน
ใจมันแอบไปหลงรักเธอเมื่อไรก็มันเป็นไปได้ไง
สวัสดีค่ะ
ช่วยคิดหน่อยคิดหน่อยนึกไม่ออกเลยเมื่อไร